วันนี้ผมขอตั้งคำถามกับท่านผู้ชมนะครับ ถ้า เอ ไอ ยิ่งเจริญเติบโต ยิ่งเป็นที่น่าสนใจ ยิ่งทำให้ผู้คนมาใช้มากขึ้น ถามว่ามันจะทำให้สมองของคนเราลดประสิทธิภาพการใช้งานลงไปเยอะไหมครับ และคำถามต่อมาก็คือ ยิ่ง เอ ไอ ล้ำหน้ามากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ ประเทศชาติจะร่ำรวยขึ้นหรือประเทศชาติจะยากจนลง คำถามที่สาม ยิ่งคนไทยใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ ประเทศที่จะได้ประโยชน์จากการพัฒนา เอ ไอ คือประเทศอะไร นี่คือคำถามที่สาม และคำถามสุดท้ายคำถามที่สี่ ผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่า เอ ไอ มันจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพวกเรา ทำให้พวกเรามีรายได้ที่ดีขึ้น หรือจะมีรายจ่ายที่มากขึ้น นี่คำถามที่สี่ที่ผมอยากถามท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ ใต้ต้นยางนา ถ่ายทอดภาพด้านหลังเป็นบ่อน้ำ และมองลงไปก็จะเห็นโคกหนองนา สร้างขึ้นมาหนึ่งปี ย่างเข้าสู่ปีที่สองนะครับ ก็ดีใจนะครับ ที่วันนี้ได้เห็นความชุ่มชื้น มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนที่สนใจอยากที่จะทำโคกหนองนานะครับ ก็ค่อยๆวางแผนในการเก็บเงิน วางแผนในการที่จะพัฒนาที่ดินของท่าน สักวันหนึ่ง ความอุดมสมบูรณ์ก็จะไปถึงที่ดินของพวกท่านเองนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ตื่นแต่เช้านิดนึงนะครับ พอดีอาหารปลามันหมดนะครับ ก็เลยทำการขี่รถซาเล้งไปตลาดอำเภอประทายนะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้าน ห้ากิโลนะครับ ก็ไปซื้ออาหารปลามา ก็เอามาให้ปลากินนะครับ เวลาที่ไปแต่เช้าก็ไม่ค่อยจะมีรถหรอกครับ ไปถึงตลาดก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ซื้อของเสร็จก็ขี่รถกลับ ก็สวนทางกับรถยนต์เยอะแยะไปหมดนะครับทุกวันนี้จำนวนรถยนต์ที่อยู่บนท้องถนน มากกว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ เปรียบเทียบย้อนหลังกลับไปในอดีต กว่าที่จะมีรถยนต์ผ่านมาสักคัน ก็ต้องรอนานพอสมควร แต่ตอนนี้นะครับ แทบจะเลี้ยวข้ามถนนไม่ได้เลย เพราะรถยนต์มันเยอะไปหมดนะครับ ทุกคนก็รีบเร่งในการที่จะออกไปทำงาน ในขณะที่ทุกคนต้องขับรถเพื่อที่จะออกไปทำงาน เพื่อที่จะได้เงินเดือนกลับมาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ โดยการขี่รถคันงามคันโก้ออกไปนะครับ แต่ผมเองขี่ซาเล้งออกไปซื้ออาหารปลามาให้ปลา ถามว่าวันนี้ถึงแม้เราจะใช้รถเพียงแค่ซาเล้ง แต่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามูลค่าของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขี่รถอะไร แต่มูลค่าของมันคือในแต่ละวันสิ่งที่เราขี่มาทำงาน มันกำลังสร้างอะไรให้กับเรา ผมขี่รถซาเล้งไปเพื่อไปซื้ออาหารปลา กลับมาหว่านให้กับปลาที่อยู่ในโคกหนองนาผม ที่อยู่ในบ่อ ปลาเราก็เติบโตขึ้น ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวผมก็จะได้จับปลาขายคงอีกไม่นานนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน พี่น้องประชาชนที่ขับรถคันใหญ่ๆ ขับรถหรูๆ ขับรถโกโก้ไป เติมน้ำมันในแต่ละวันที่ไปทำงาน ไม่ใช่หมดน้อยนะครับ หมดเยอะ ลองคิดคำนวณดูครับว่าในแต่ละเดือนท่านจะหมดค่าน้ำมันรถไปเป็นมูลค่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ละวันที่ผ่านไปหลายๆคนไม่ได้อะไรกับชีวิต นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชม ตอกย้ำกับตัวเอง เตือนตัวเองอยู่เสมอ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมประมาทกับชีวิต เพราะอะไรครับ ขนาดใจคนเรายังมองไม่ออกเลยครับ แล้วนับภาษาอะไรที่พวกเราจะหยั่งรู้อนาคต แต่การที่เราไม่สามารถหยั่งรู้อนาคตได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราก็ต้องวางแผน และเตรียมการที่จะให้อนาคตของเรามันดี ผมก็ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ฟัง ช่วยเล่าให้ฟัง หลังจากที่คุณหมอได้ทำคลิปออกไปนะครับว่า เอ ไอ คงจะถึงทางตันนะครับ ซึ่งมันตรงข้ามกับความรู้สึกและสิ่งที่ได้ยินมาของท่านผู้ชมเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะทุกวันนี้กดเข้าไปช่องไหน กดเข้าไปสื่อโซเชียลมีเดียอะไร ก็จะมีแต่คำว่า เอ ไอ เอ ไอ แต่ทำไมคุณหมอถึงมองสวนแบบนี้ ผมคิดว่านี่คงเป็นคำถามที่หลายๆคน กำลังอยากที่จะรู้คำตอบ ว่าทำไมหมอมานะถึงแทงสวนแบบนี้นะครับ ทำไมผมถึง ทำคลิปนี้ออกไป ผมอยากให้ท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ว่าผมคิดอะไรและผมมองอย่างไร วันนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามผม และ มองว่าสิ่งที่ผมคิด ทำไมผมถึงคิดแบบนี้ และสิ่งที่ผมนำเสนอออกไป มันจะได้ประโยชน์อะไรสำหรับพวกเราสำหรับประเทศชาติ วันนี้ผมขอตั้งคำถามกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ถ้า เอ ไอ ยิ่งเจริญเติบโต ยิ่งเป็นที่น่าสนใจ ยิ่งทำให้ผู้คน มาใช้มากขึ้น ทำอะไรในชีวิตนี้ ก็ใช้แต่ เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ คือระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่ใช้การประมวลผล แทนความคิดของคน ถามว่า มันจะทำให้ สมองของคนเรา ลดประสิทธิภาพ การใช้งานลงไปเยอะไหมครับ นี่คือคำถาม และคำถามต่อมาก็คือ ยิ่ง เอ ไอ ล้ำหน้ามากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ ประเทศชาติจะร่ำรวยขึ้นหรือประเทศชาติจะยากจนลง นี่คำถามที่สอง คำถามที่สาม ยิ่งคนไทยใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ ยิ่งคนทั่วโลกใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ ประเทศที่จะได้ประโยชน์จากการพัฒนา เอ ไอ คือประเทศอะไร นี่คือคำถามที่สาม และคำถามสุดท้ายคำถามที่สี่ ผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่า เอ ไอ มันจะส่งผลต่อ การดำรงชีวิตของพวกเรา ทำให้พวกเรา มีรายได้ที่ดีขึ้น หรือจะมีรายจ่ายที่มากขึ้น นี่คำถามที่สี่ที่ผมอยากถามท่านผู้ชม ผมจะค่อยๆวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟังนะครับ วันนี้นะครับ การที่เราจะไปทำอะไรตามที่ เอ ไอ แนะนำ หรือ เอ ไอ ประมวลผล เอ ไอ ชี้นำผู้คนต่างๆ ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราคิดน้อย อะไรก็ใช้คอมพิวเตอร์มาประมวลผลให้ เอ ไอ ก็ เอ ไอ เอ ไอ ก็ เอ ไอ สมองของพวกเราจะถูกลดการใช้งานไปเป็นจำนวนมากครับ เพราะ เอ ไอ มันสร้างจาก การรวบรวมข้อมูลของผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่เข้าไปค้นหาที่เข้าไป อยากรู้อยากเห็น และคนที่เขียนโปรแกรม ก็เป็นเพียงไม่กี่คน ที่มาเขียนโปรแกรม แล้วก็ให้ เอ ไอ มันรันให้มันทำงานขึ้นมา เพราะฉะนั้นผู้คนเป็นจำนวนมากในโลกนี้ จะขาดซึ่ง มีโอกาสในการที่จะคิด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากระบบคอมพิวเตอร์ที่คิดแทนคน ก็ลองคิดเอาครับว่ามันเริ่มจะเข้าใกล้เหมือนหนังที่เราดูไหมครับ ที่โลกอนาคตที่ระบบคอมพิวเตอร์มันควบคุมกลไกต่างๆ คนต้องไปขออนุญาตคอมพิวเตอร์ในการที่จะ ทำอะไรลองคิดเอานะครับ และเมื่อยิ่งระบบ เอ ไอ ถูกใช้งานมากขึ้น มันจะทำให้ประเทศชาติเรา ร่ำรวยขึ้นหรือยากจนลงครับ นี่คือคำถามที่ผมอยากถาม ผมกล้าฟันธงเลยครับ ยิ่งคนไทยใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ ประเทศชาติจะยิ่งจนลงมากเท่านั้น เพราะอะไรครับ เพราะ เอ ไอ มันคือสิ่งที่ บริษัทต่างๆชั้นนำของโลกที่เขาพัฒนาขึ้นมา คนไทยน้อยคนนะครับ ที่จะสามารถพัฒนา เอ ไอ และสามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้ ส่วนใหญ่มันเป็น โปรแกรมลิขสิทธิ์ เป็นสิ่งที่มันถูกคิดค้นมาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นยิ่งเราใช้งานมากเท่าไหร่ บริษัทที่คิดค้นขึ้นมาก็ยิ่งมีผลประโยชน์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นรายได้มันก็อยู่ในต่างประเทศหมดแล้วครับ น้อยมากที่จะหลงเหลือมาในประเทศไทย และยิ่งประเทศไทยใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้ประเทศไทยจะต้องหมดเงินไปกับการซื้อ อุปกรณ์ต่างๆ ที่รองรับระบบ เอ ไอ เพราะยิ่งทันสมัยเท่าไหร่ สิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ล้าสมัย ประเทศชาติก็ต้องหมดเงินกับการที่จะต้องหาเงินมาซื้อ เทคโนโลยี ที่มันเป็น เอ ไอ รุ่นใหม่ๆ วิถีชีวิตของผู้คนจะยิ่งยากลำบาก ผมต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ เอ ไอ มันคือการที่จะทำให้ระบบคอมพิวเตอร์มาอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เหล่านี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนได้ มันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะรับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ได้ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้ต้องเป็นอุปกรณ์ที่บริษัทต่างๆคิดค้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนเราอยากใช้ระบบที่มันทันสมัย เราก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆเข้ามา ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรครับทีนี้ มันก็ทำให้ผู้คนเนี่ย ต้องหาเงินเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ที่จะมาใช้ในการ ใช้งานระบบ เอ ไอ ประเทศที่ได้ประโยชน์ คนที่ได้ประโยชน์คือใครครับ ก็คือบริษัทที่คิดค้นอุปกรณ์นั้นขึ้นมา เพราะเขารู้อยู่แล้วครับว่า เอ ไอ ที่เขาคิดค้นขึ้นมา มันจะวางแผนและต่อยอดไปถึงเรื่องของการที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร จะผลิตสินค้าอะไรเพื่อที่จะมาขายผู้บริโภค แล้วที่ท่านผู้ชมถามผมว่าทำไมผมถึงพูดเรื่อง เอ ไอ และสวนทางกับชาวโลก ผมอยากจะบอกความจริงท่านผู้ชมนะครับ การที่ผมพูดว่า เอ ไอ กำลังถึงทางตันเนี่ยเพราะอะไร เพราะผมมองแล้วประเทศชาติกำลังจะถึงทางตัน ผมก็เลยพูดเพื่อที่จะให้คนไทยได้มองเห็นว่า วันนี้ถ้าเราปล่อยให้ เอ ไอ มามีอิทธิพลเหนือพี่น้องประชาชนคนไทย หรือคนทั่วโลกเป็นจำนวนมาก มันจะยิ่งสร้างความยากลำบากให้กับผู้คน ประเทศชาติจะต้องหาเงินอีกเท่าไหร่ ในการที่จะไปซื้อระบบปฏิบัติการ เอ ไอ เหล่านี้ หรือจะไปซื้ออุปกรณ์ที่รองรับ เอ ไอ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม อุตสาหกรรมส่วนใหญ่วันนี้ก็หลงเหลือแค่เป็นมือปืนรับจ้าง ในการที่จะรับผลิตสินค้าให้กับบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์จากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ผมมองไปแล้ววันนี้ประเทศชาติกำลังยากลำบาก ยิ่งเราไปโหมกระหน่ำยิ่งไปให้กระแสกับเรื่อง เอ ไอ นั่นแหละคือหนทางแห่งความหายนะของประเทศชาติ ผมเตือนเพราะผมไม่อยากให้ประเทศไทยไปหลงกระแส ไปเยินยอ เอ ไอ อะไรแล้วไปให้สาระสำคัญกับ เอ ไอ เพราะยิ่งเราให้สาระสำคัญเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ประชาชนได้เข้าไปสู่การใช้งานพวกนั้นมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ประชาชนเกิดการใช้ความคิดน้อยลง และไปหนักกับการใช้ เอ ไอ มากขึ้น และยิ่งส่งผลกระทบต่อการต้องหาเงินมาซื้อระบบปฏิบัติการ เอ ไอ หรือซื้อระบบอุปกรณ์ที่จะมาใช้ และการที่ประเทศไทยวันนี้ก็เจอวิกฤตเรื่องของการหารายได้ของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว มันจะนำมาให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิด เราเห็นใช่ไหมครับว่าวันนี้มีการฆ่าแกงกัน มีการทวงหนี้กัน มีการปล้นจี้กัน มีค้าขายยาเสพติดกัน เพราะทุกคนอยากได้เงินเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม กว่าที่จะหาเงินจากการขายพืชผลทางการเกษตรเนี่ย มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ และถ้าไปเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งวันนี้ ต้องทำนากี่ปีครับ ถึงจะสามารถซื้อได้ มันเป็นการที่ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะเข้ามาครอบงำและครอบครองประเทศที่ไม่ได้คิดทัน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับในโลกนี้ ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของโลก เกิดการล่มสลายไม่รู้กี่อาณาจักรในโลกนี้ แต่สิ่งที่มีการแย่งชิงและยึดครองมาตลอดคืออะไรครับ ทรัพยากรของโลกนี้ครับ ข้าวปลาอาหารถ้าไม่มีเสบียงเหล่านี้ การรบพุ่งก็ไม่มีทางที่จะชนะ ทำไมหลายๆประเทศถึงเข้าไปยึดครองเรื่องของบ่อน้ำมัน เรื่องของก๊าซธรรมชาติ เพราะสิ่งเหล่านี้คือความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี แต่วันนี้หลายๆประเทศเขามีปัญหาเรื่องของอาหารการกิน เขามีปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เขาถึงได้พยายามพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ทันสมัยเพื่อเอาไปหลอกประเทศที่ คิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองทันสมัย และก็เอาไปใช้ พอเอาไปใช้ก็ต้องขายทรัพย์สิน ขายที่ดิน ขายแรงงาน เพื่อที่จะได้มีเงินไปซื้อสิ่งเหล่านี้มาปนเปื้อตัวเอง ผมพูดมาถึงตรงนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆคนน่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอและสื่อออกไป ผมต้องการที่จะหยุดยั้งไม่ให้ เอ ไอ นั้นเข้ามากระทบกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนมาก เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องไปเปลืองเงินกับเรื่องแบบนี้ มันไม่ต่างกับเรื่องที่ไร้สาระ เพียงแค่มันเอามาเป็นนิทานหลอกเด็ก ให้ทุกคนคิดว่ามันคือสิ่งที่จำเป็น มันคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเอามาใช้ในชีวิต ซึ่งมันไม่ใช่ประโยชน์อย่างแท้จริง มันเป็นเพียงแค่ สิ่งที่มาเสริมให้เราสะดวกขึ้น แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตเราก็คืออาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม ปัจจัยสี่ครับนี่คือสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมหลายๆคนได้เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอ และช่วยกันทำอย่างไรที่จะให้ประเทศชาติเนี่ยให้พี่น้องประชาชนมีอยู่มีกิน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์ที่ทำให้ท่านผู้ชมได้หันกลับมาคิดได้หันกลับมาพัฒนาประเทศชาติ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ